ไปตลาดกันจ้า วันนี้เราไปกันสามคน วันนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งที่ผู้เฒ่าผู้แก่จะมาที่บ้านค่ะทุกคน เราจึงต้องไปหากับข้าวกัน ไปค่ะ วันนี้เราคิดไว้แล้วว่าเราจะไปซื้ออะไรบ้าง เพราะตอนนี้เป็นเวลาบ่ายแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไม่ทัน มัวแต่ไปเดินเล่นเดินเที่ยวเดินเลาะ จะไม่ทันค่ะทุกคน กว่าจะกลับมาทำ มาถึงเราก็ตรงปรี่ไปที่ร้านผักค่ะทุกคน ผักสลัดกรอบ เจ้านี้เขางามมาก ใหญ่ๆ ใหญ่ๆ ดูต้นอวบขาว น่าจะกรอบดีแล้วก็ไม่ขมด้วยนะคะทุกคน ที่เรารู้เพราะว่าเราเคยซื้อเขาไปแล้วหนหนึ่ง มาถึงเราก็เลยตรงปรี่มาที่ร้านนี้เลย สั่งผักเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เดินไปที่ร้านพริกป่นค่ะ จริงๆ มีอยู่แล้ว แต่ว่าก็ซื้อไปเผื่อค่ะทุกคน แล้วก็เดินปรี่ไปซื้อมะเขือเทศ จะเอาไปตำส้มตำค่ะทุกคน ขาดไม่ได้เลย ส้มตำเนี่ย เลือกเลือกเลือก ทั้งบักเขือเครือ ทั้งบักเลน หยิบใส่รวมกันเลยค่ะ เพราะว่าเขาขายราคาเดียวกันทุกคน เนี่ยน่าตำสุดๆ ตำใส่บักเขือเครือ แซ่บอย่าบอกไผเลยเด้อค่ะ สรุปเลือกไปเลือกมา ได้ตั้ง 2 โลเลยค่ะทุกคน ซื้อไปเก็บไว้ใส่ตู้เย็นไว้ เพราะเราไม่ได้มากันบ่อยๆ ค่ะ เสร็จแล้วก็เลือกเอามะเขือเทศท้อค่ะทุกคน เอาไปไว้ทำยำค่ะ แครอทเอาไหม ไม่เอา มีแล้ว ไปต่ออีกร้านค่ะทุกคน เป็นสลัดบ้าน ได้ไปอีก 3 กิโล ถามทีแรกเราก็นึกว่าโลละ 20 เราได้ยินแม่ค้าบอก 20 แต่แม่ค้าบอก 40 ทุกคน ยี่กับสี่มันเหมือนกันค่ะ ฟังเผินๆ เหมือนพูดคำเดียวกันเลยค่ะ ผักเขาสวยด้วย เจ้านี้ เดินผ่านร้านปลาก็อดไม่ได้ค่ะทุกคน เราก็เลยสั่งเนื้อปลากรายขูดแล้วอีก 2 กิโล เดี๋ยวกลับมาเอาค่ะ เดินไปซื้อเห็ดฟางไปทำต้มยำค่ะทุกคน ผ่านร้านกบ ตัวอ้วนๆ อวบๆ น่าผัด ก็เลยสอยมาอีก 2 กิโลค่ะทุกคน ได้แล้วก็ไปค่ะทุกคน ดูสิคะ ถือกันเต็มไม้เต็มมือเลยค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปแวะร้านหมูซื้อหมูอีกค่ะทุกคน ซื้อสามชั้นไปทำยำค่ะ วันนี้เราจะซื้อสามชั้นไปทำยำสลัดค่ะ ดูจากที่เราซื้อผักกันเยอะแยะค่ะทุกคน หน้านี้หน้าผัก ใครที่ไม่ได้กินยำสลัด หรือไม่ทำยำสลัดกินหน้านี้ ถือว่าพลาดมากเลยค่ะทุกคน เพราะหน้านี้ผักเยอะมาก แล้วราคาถูก ช่วงหน้าหนาวนี้ผักจะถูก เพราะว่าที่ไหนเขาก็ปลูกกันได้ค่ะทุกคน เสร็จแล้วเดินปรี่ไปที่ร้านขายปลาร้า ดูปลาร้ามีทุกอย่างค่ะ ปลาร้าข้าวคั่ว ปลาร้าลำ ปลาร้าเนื้อ มีแม้กระทั่งน้ำพริกปลาร้าค่ะทุกคน แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อปลาร้าค่ะ เรามาซื้อหอมแดงค่ะทุกคน เสร็จแล้วเดินปรี่ตรงไปที่ร้านผลไม้ ที่ขายแตงโมค่ะทุกคน สรุปก็ได้แตงโมมาอีกสามลูก ลูกเบ้อเร่อเบ้อเร่อ สามลูก 100 ค่ะทุกคน ได้ครบแล้ว กลับบ้านกันค่ะทุกคน รออะไรคะ แต่ก็ยังมีวายหันไปชมแตงโมอีกค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เกือบจะ 5 โมงเย็นแล้วค่ะ กลับบ้านกันค่ะทุกคน ดูได้ของเต็มท้ายรถเลยค่ะ